ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการส่งออกนะครับเป็น หัวข้อนะครับเกษตรติวเข้มลงตะวันออกเปิดเกมรุก ผลไม้จีนนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมวันนี้มีสาระดีๆครับมานำ มาเสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับมีกรมวิชาการเกษตรนะครับสั่ง เปิดอบรม โรงคัดบรรจุผลไม้ภาคตะวันออกนะครับ กรุยทาง ส่งตลาดจีนคาดปีนี้ผลผลิต 1.3 ล้านตันนะครับสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า 100,000 ล้านบาท ก็เป็นข่าวที่ดีนะครับสำหรับเรื่องราวของเกษตรกรผลไม้ของเรานะครับประเทศไทย ซึ่งเป็น ประเทศระดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับที่มีผลผลิตนะครับผม จีนเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยนะครับโดยปี 2564 ไทยได้ส่งผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้งไปจีนมูลค่า 5,075.88 ล้านดอลลาร์นะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 83.41% นะครับของมูลค่าการส่งออกสินค้า กลุ่มนี้นะครับ ไปจีนทั้งหมด รองลงมาก็จะเป็นส่งออกไปฮ่องกงมูลค่า 277.61 ล้านดอลลาร์นะครับ สัดส่วน 4.56% และที่เหลือเป็นการส่งออกไปตลาดอื่น 732.14 ล้านดอลลาร์นะครับคิดเป็นสัดส่วน 12.03% นะครับผม ทางด้านนาย พัชยพลนะครับหมื่นแจ้งรองอธิบดีกรม วิชาการเกษตรเปิดเผยว่ากรมวิชาการเกษตรนะครับได้สั่งการให้นักวิชาการและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานในส่วนของภูมิภาคของกรมวิชาการเกษตร จัดประชุมชี้แจงนะครับการรับรู้แนวทางการส่งออกผลไม้ ฤดูปีผลิตนะครับ 2565 แก่ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุนะครับผลไม้ภาคตะวันออกหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับผมก็มีการเตรียมแผนรองรับกันนะครับทั้งนี้เพื่อวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาการส่งออกผลไม้ไปจีนและป้องกันผลผลิตด้อยคุณภาพนะครับสู่ตลาด ซึ่งช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับเข้าใจหลักเกณฑ์กฎระเบียบและขั้นตอนของเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรในการ ตรวจติดตามรวมถึงเฝ้าระวังและควบคุมการส่งออกให้เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ รวมทั้งการประชุมครั้งนี้นะครับทางด้านนางมนัสยาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจะเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายแนวทางการส่งออกผลไม้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนอกจากนี้ ช่วงที่ผ่านมาผลผลิตลำไยของจันทบุรีมีปัญหาตรวจพบศัตรูพืชทำให้จีนระงับนำเข้าลำไยจากโรงคัดบรรจุ ที่ได้รับการแจ้งเตือนนะครับก็คือ มี โรงคัดบรรจุนะครับโดนแบนนะครับภาษาเราก็เรียกว่าโดนแบนนะครับโดยทางการจีนนะครับขอให้กรมวิชาการเกษตรระงับส่งออกชั่วคราวกับโรงคัดบรรจุที่ถูกแจ้งเตือนดังกล่าวเพื่อตรวจสอบสาเหตุและกำหนดมาตรการควบคุมให้ ทางการจีนพิจารณานะครับซึ่งจากการที่ทุกฝ่ายร่วมกันแก้ไขปัญหา ทำให้ปัจจุบันส่งออกได้ตามปกตินะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีดังนั้น จึงต้องป้องกันไม่ให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นอีกในฤดูกาลส่งออกทุเรียนและมังคุดของจันทบุรีนะครับกรมวิชาการเกษตรจึงต้องเพิ่ม ความเข้มงวดของ การตรวจสอบผลผลิตเพื่อป้องกัน ปัญหาศัตรูพืชควบคู่กับมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยการสร้างและการรับรู้นะครับ และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ตั้งแต่สวนให้กับเกษตรกร พร้อมย้ำให้ผู้ประกอบการนะครับปฏิบัติตามแนวทางขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO และองค์การอนามัยโลก WHO นะครับในโรงคัดบรรจุอย่างเคร่งครัด โดยหากจีนตรวจพบโควิด -19 ในผลไม้ไทยสินค้าจะถูกทำลายซึ่งจะกระทบความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ของผลไม้ไทยในจีนด้วยนะครับ ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลส่งออกผลไม้ ภาคตะวันออกในปี 2565 นี้นะครับกรมวิชาการเกษตรได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 ในโรงคัดบรรจุพื้นที่ภาคตะวันออกโดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาเกษตรเขตที่ 6 ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับสมาคมผู้ประกอบการการส่งออกทุเรียนมังคุด DMA และสมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่นะครับ MAFTA ฝึกอบรมมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 ในโรงคัดบรรจุให้กับผู้ประกอบการ และผู้ควบคุมคุณภาพ ประจำโรงคัดบรรจุ 400 คนนะครับก็ได้ยินข่าวๆนะครับวันนี้ ที่จันทบุรีนะครับ รวมทั้ง จัดทำคู่มือและคลิปวิดีโอการบริหารจัดการโรงคัดบรรจุที่ถูกต้องตามมาตรฐาน GMP นะครับและมาตรการป้องกันโควิด -19 ในโรงคัดบรรจุเพื่อให้ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับนี่คือแนวทางและก็ ข้อมูลต่างๆนะครับที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้มีการอบรมนะครับนอกจากนี้กรมวิชาการเกษตรเองนะครับมุ่งหวังให้ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุเข้าใจในกระบวนการและขั้นตอนในการส่งออกผลไม้โดยจะเพิ่มมาตรการตรวจติดตามโรงคัดบรรจุ GMP Plus นะครับ มาตรการ GMP บวกโควิด -19 ควบคู่มาตรการตรวจสอบคุณภาพทุเรียนเพื่อป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพนะครับปะปนช่วงต้นฤดูซึ่งจะส่งผลให้ราคาตกต่ำและผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นคุณภาพทุเรียนนะครับ รวมทั้งได้เตรียมแผนรองรับนะครับ การตรวจปิดตู้คอนเทนเนอร์ของด่านตรวจพืช และการออกใบรับรองสุขอนามัยพืชนะครับ PC โดยเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในช่วงดังกล่าว มากขึ้นนะครับกว่าปีที่ผ่านมาอีก1เท่าก็ถือว่าเป็นความ คืบหน้านะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการขนส่ง อย่างคล่องตัวนะครับจะได้คล่องตัวมากขึ้นนอกจากนี้ข้อมูลการ เพาะปลูก ไม้ผลในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกได้แก่จันทบุรีระยองและตราดนะครับมีการปลูกไม้ผลส่ง ออกที่สำคัญ3ชนิดได้แก่ทุเรียนมังคุดและลำไยนะครับ พื้นที่รวมกว่า 700,000 ไร่ คาดการณ์ว่าปีนี้จะมีผลผลิตส่งออก 1.3 ล้านตันนะครับ ทำรายได้เข้าประเทศ เป็นมูลค่า 100,000 ล้านบาทโดยลำไยอยู่ในช่วงปลายฤดูเก็บเกี่ยวนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้นะครับที่ yutthapong เองนำมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับบางท่านอาจจะ หลายข่าวก็อาจจะออกไปเผยแผ่นะครับกันเยอะแล้วนะครับวันนี้ สำหรับคนที่ไม่อยากอ่านนะครับ <laughs> ไม่ขยันอ่าน เราก็มีเรื่องเล่ามานะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยมีอะไรดีๆก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่คือ เป็น ความคืบหน้าของการ ดำเนินการนะครับในปี 2565 นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมแล้วก็รับฟัง yutthapong นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหากชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ